อืมมึงพรุ่งนี้วันเกิดมึงนี่มึงอยากได้อะไรล่ะ
เออใช่พรุ่งนี้วันเกิดมึงอยากได้อะไร
กูก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่พวกมึงเหอะกูขอแค่แค่พวกเราเป็นเพื่อนกันก็พอละ
เออเออเอาเป็นว่า
อืมงั้นกูขอรอบก่อนได้ไหมกูรีบจะกูไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
เออทำไมไม่คิดเองกันวะ
พี่เกียจคิดมาเยอะแล้ว
อย่างเงี้ยแหละคือฉลาด ฉลาดตายมึงอะ ไปไปเราไปกันดีกว่ากูเบื่อแล้วกูไม่มีอะไรทำเนี่ย
ก็ไม่ทำกันบ้านนะ
ก็ฉลาดไงทำเสร็จแล้ว
วิชาอื่นไม่มีแล้วใช่ไหม
เออไปเถอะไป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 
ไปแกไปก่อนไปเดี๋ยวฉันเก็บของแล้วฉันเดินตามไป
ขี้เกียจไป
จริงนะ รีบๆตามมานะ
จริง
รีบๆนะ
เออ
โอเค
กูขี้เกียจไป
ไปเถอะ
กูอยากกินไอติม
เออไปเดี๋ยวไปส่งมันก่อนแล้วค่อยไป
เฮ้ยมึงมาดูนี่ดิ เฮ้ยมึงดูนี่ดิน่าเกลียดน่ากลัวว่ะขยะแขยง
เออใช่น่ากลัวว่ะแอมแฟนมึงสูบบุหรี่อะระวังจะเป็นแบบนี้มึงอี
ไปกันเถอะไปไปไป แอมป่าป่ามาได้แล้วจะทำอะไรเนี่ยเร็ว
เอ้ยแม่มีโทรศัพท์มา ฮัลโหล อ่ะอ่ะเดี๋ยวออกไปแล้ว อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยไปเถอะบอลมารับแล้วอ่ะ ไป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 
อ่าแม่งอย่าขัดจังหวะกู
จังหวะตรงไหนเนี่ยมาเร็ว
อุ้ย
เร็วเร็ว เร็ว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  ตัวสูบบุหรี่อีกแล้วอ่ะรู้ไหมบุหรี่มันไม่ดีต่อร่างกายนะ ไหนๆพรุ่งนี้ก็วันเกิดเขาแล้วตัวเลิกบุหรี่ให้เขาได้ไหมอ่ะ
มึงขอแอมด้วยนะ
เออเออ
เร็วเร็วเร็ว
มึงระวังเค้กหล่น
เออบอกมันอยู่ที่เดิม
เออรู้บ้าอะไรเลย
ฮัลโหลแอมมึงอยู่ไหน เออ มึงมาหากูหน่อยกูกับพลอยเราอยู่ที่เดิมนะ เออแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยแล้วพลอยอ่ะ
อ๋อ กูก็ไม่รู้ว่ะ
อ้าวก็มึงมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออเดี๋ยวมันมาทันไปทำร้านแป๊บนึง
อ๋อเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you
นับเลยป่ะเริ่มสุดละ ป่ะ
ฮะ
นับเริ่มสุดแล้วเราบอกมันแล้ว
อ่ะ หัวเราะอะไรเนี่ย
เขาแสดงละครอยู่ไม่รู้เหรอ
ให้มึงอะถือ เดี๋ยวกูมา
มึงเข้ามาถามมึงหมดมึง
ไม่หมด
ค่ะ
เดินออกมาทำไมอ่ะ
ไม่เห็นหรอดูบุหรี่อยู่
หรอ แล้วเขาขอดูด้วยคนดิ
ฮะ สูบบุหรี่อ่ะมันไม่ดีนะ ตัวเองเป็นผู้หญิงอ่ะทำไมไม่ถึงไม่รักตัวเอง
ตัวยังไม่รักตัวเองเลยแล้วจะมารักเขาทำไม เมื่อกี้ตัวทำอะไรอยู่อ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไรหรอก
มั่นใจนะ
ใจ
ตัวมาถึงนานยัง
สักพักรอเธอ
เขาร้อนอ่ะส่งไปซื้อน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืมป่ะป่ะโอเคโอเค
ตัวสูบบุหรี่อีกแล้วอ่ะรู้ไหมบุหรี่มันไม่ดีต่อร่างกายนะ ไหนๆพรุ่งนี้ก็วันเกิดเขาแล้วตัวเลิกบุหรี่ให้เขาได้ไหมอ่ะยังไม่รักตัวเองเลยแล้วจะมารักเขาทำไม
เดี๋ยว
ว้โอ เย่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 โวโอโอ ชิบาเดเฮ โวโอโอ เพื่อว่าเธอจะยังไม่รู้เพื่อว่าเธอยังไม่เข้าใจ เพื่อว่าเธอจะยังสงสัยว่ามีใครเขาคิดถึงเธอจ้องมองเธออยู่นานทอดสะพานให้เธอ นั่งยืนนอนก็เพ้อ อยากเจออยากโดนกระโจนหาเธอ และ